สวัสดีพี่น้อง
ยำกุ้ง
มาเยอะ กินยำอีปูนำกันครับ อีปู อีปูครับ อีปูทะเลมัน ตัวงามๆ อีปูทะเล ปูอยู่ในทะเล ปลาขี้เหร่ไม่รู้ดี ครับ ได้สองตอนสามตอนครับ บ่ได้เฮ็ดเองมื้อนี้ ซื้อเข้ามาพี่น้อง ยำอีปู ผักเผิกก็บ่มีเนาะพี่น้อง กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ยำอีปู ข้าวเหนียวก็มีกระสอบหนึ่งพี่น้อง ข้าวเหนียว บ่ได้แกะออก ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ข้าวเหนียวหนึ่งกระสอบ ยำอีปู ยำอีปู คำแรกแหกหมานพี่น้อง คำแรกแหกหมาน ขออนุญาตชิมก่อน อย่างแซ่บเลย จบจบ ยำอีปูพี่น้อง ยำอีปู กามมัน บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาว ฝั่งไทย ฝั่งต่างประเทศ กินยำอีปูนำลุงตื่นเด้อครับ แล้วแบบธรรมดา บ่มีผักมีหยังเลย ผักเผิกก็บ่มี พร้อมกินเลยพี่น้อง ยำปู ยำปู ให้ภาพบรรยายไปนำพี่น้อง กินอย่างเดียวพี่น้อง ให้ภาพบรรยายไป ยำอีปู ซื้อเขามากินมื้อนี้พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเอง กัดทั้งกลางเลย โอ้ย โอ้ย เหี่ยสะเหี่ยซ้าย มือหนึ่งกิน มือหนึ่งจับกล้องพี่น้อง กล้องอาจสิสั่นนะ อย่างแซ่บพี่น้อง เสียงจุบจุบอยู่ เหี่ยสะเหี่ยซ้ายคือเก่า ซดน้ำ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง เหี่ยสะเหี่ยซ้ายคือเก่า เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง ตอนสุดท้ายพอดี ได้ยินเสียงยำนะพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ ช้างก็บ่เหลือ กินเสือก็บ่ยัง พี่น้องเอ้ย ยำหมดก็ต่อด้วยผัดหมี่พี่น้อง ผัดหมี่ ผัดหมี่งามๆ เลย กินต่อผัดหมี่ครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเป็นกำลังใจให้ลุงตื่นแหน่เด้อครับ กับช่องลุงตื่นพาชิม มื้อนี้ลุงตื่นก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ